สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสมัครเข้าใช้แอป
ตัวพัดเนี่ย
spatial นะครับ เข้าแอปครับ app
ถูกปะล่ะ อ๋อ
spatial
แอป spatial.io
IO
อ้าว
อ้าว
กูพิมพ์อิหยังของกูนี่
ถูกไหม
ถือเยอะเหรอ
ว่ามันเร่งชน
โอ้สองอัน เกินไปหน่อย
เอาไม่เลยบ่เนี่ย
โอเค
นะครับถ้าเราจะเข้า เราเลือกเอาเลยนะครับว่าจะเข้าใช้ ด้วยช่องทางไหนผมช่องทาง อีเมลครับอีเมล
มันเป็นตัวนี้
โอเค
นี่เลย
ถูกแล้ว
บัญชี Google ตัวนี้เลย เข้าใช้ด้วยบัญชี Google นะครับเลือกบัญชีแล้ว รอสักครู่นะครับ
แล้วแต่ความเร็วเน็ตนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตด้วยนะครับ ในการเข้าใช้ในการสมัคร
ลุยตัวลุยครับ
เราติ๊กทั้งสองตัวเลยก็ได้นะครับตัวนี้ ครับผมกด next ต่อไป
ตัวบนเป็นรับข่าวสารนะตัวล่างเป็น
ตั้งชื่อ
ครับ
ยอมรับนโยบาย
อันนี้จะเป็น
ตั้งชื่อ
ตั้งชื่อนะครับชื่อที่เราจะใช้เป็นชื่อ ศตวรรษ ภาษาไทยเลย
ได้เลย
ภาษาไทยเลย พอเรียน
ตัวไหนดี
ศตวรรษโอเคครับกดนี้ต่อไป
อนุญาต
อันนี้
อนุญาตใช้กล้อง
ขออนุญาตใช้กล้องนะครับ
อัพโหลด
อัปโหลด photo หน้าเดสก์ท็อป
photo แอป spatial
แอป spatial
ไปไว้เรารอ open ไป
Open
ถูกไหม
กด
อะไร ลุก
นี่เลือกให้เราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับตัวนี้
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ผู้ชายครับผม
โอเคเดี๋ยวมันก็จะเลย
<laughs>
อวตารให้เรานะ รูปร่างหน้าตาเป็นไง
3D อวตาร
รูปใช้รูปนั้นมาทำเป็น ตัวสามมิติเรา 3D นี่เราแล้วก็เครื่องประมวลผล
กำลังประมวลผลนะครับรอสักครู่ ก็จะได้รูป
ไม่เอารูปหน้าตรงหล่อๆนะใคร ที่จะสมัครใหม่ หน้าตรง จะได้ดีไม่ต้องใส่หมวกไม่ต้องใส่แว่นนะไม่ต้องใส่แมสรูปหน้าตรง นี่ก็อยู่ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะ
ขึ้นอยู่ความเร็วกับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับในการ ค้นหารูปภาพ 3D อวตาร
แปลงจาก 2D เป็น 3D 2 มิติเป็น 3 มิติ
จาก2มิติเป็น3มิติครับตัวนี้
ผ่านมาเนาะ สงสัยรูปมันหลอกเกินเหตุเลยแปลงยากหน่อย เมื่อกี้รูปเมื่อกี้มีหนวดนิดๆเนาะ
ครับ
มีหนวดกันนิดๆเดี๋ยวดูรูปอวตารเลยไง
ผ่านไปในขั้นตอน
เมื่อกี้น่าจะได้ตามแล้ว
นะ มาแล้วโอ้โ
โอ้โห
เบอร์โอ้โห
ห
ยังรอเลย
แล้วทำไงต่อเรา
<laughs> เลือกเสื้อตัวนี้เปลี่ยนสีเสื้อนะครับผม
เปลี่ยนสีเสื้อนะครับ เอา ตามที่เราอยากได้
สีอะไร
สีอะไรสีนะ
สีขาวนี่แหละ เพื่อเปลี่ยนสีผิวนะครับ
อันนี้ สีผิว
โอเค ถ้าใครไม่ชอบก็กดใหม่ได้นะครับตัวนี้
ดีเจเนเรตเอาโอเคแล้ว
เอา
โอเคลุกกุด
บอกว่า
พักไปแล้ว คลิกยังคลิกตรงลุกกุดยังโอเค
นะครับรอสักครู่
จากนั้น
มาใส่
ทำไงต่อตามที่ศึกษามา
มันจะมีห้อง
นี่คือห้องที่เขาเปิด ไว้แล้วใช่ไหมครับ นี่ห้องที่ถ้าเราจะ เปิด นี่ป่ะ เดี๋ยว
จะเปิดห้องใหม่หรือจะใช้ห้องเก่า
ห้องเก่า
ใช้ห้องเก่า เข้าไปดูห้องที่เขาเปิดไปแล้วนะครับตัวนี้
มีการเน็ตช้านิดนึง
รออินเทอร์เน็ตสักครู่นะครับ ใจเย็นๆ
ไม่ดี
ไปเรื่อยๆกำลังดาวน์โหลดไปเรื่อยๆ
แอป spatial เนี่ยเหมาะกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะเพราะต้องเล่น3ในเวอร์ชัน 3D 3 มิติต้องคอมแรงๆคอมแรงๆก็เน็ตแรงๆ
ต้องใช้ อินเทอร์เน็ตค่อนข้างสูง
เดี๋ยวกลุ่มต่อไปลองใช้เครื่อง Mac เลย แต่ความเร็วเน็ตเราอาจจะไม่ได้ช้า
รอดาวน์โหลดให้เต็มก่อนนะครับจัง
ข้อมูลเบื้องต้นมีอะไรบ้างเล่าเพื่อนฟังนะระหว่างที่รอโหลด
ข้อมูล
บริษัท Facebook นะตอนนี้เปลี่ยนชื่อ จาก Facebook มาเป็นบริษัท Meta นะ Meta
บริษัท Facebook เปลี่ยนชื่อ
ที่จะใช้เทคโนโลยี AR มาใช้สำหรับ เปลี่ยนประชากรที่ใช้ Facebook 3,000 ล้านคนเนี่ยมาย้ายมาใช้ เป็น Metaverse ตัวนี้ตัวใหม่ที่กำลังศึกษานะ กำลังจะย้าย Facebook ไปใช้ในระบบ ประสบการณ์เสมือนจริงใหม่ 3,000 ล้านคนจะย้ายไป นะที่เรา สี่คนนี้มีใครเคยเล่น เกมที่มันมีพวกเกมออนไลน์ไหม จะมีนะจะมีพวกลักษณะ พวกเงินสกุลเงินก็จะเปลี่ยน เป็นสกุลเงินดิจิตอลนะมีซื้อขายกันเป็นในระบบ เสมือนจริงนะเงินดิจิตอล มีพรีเซนต์อะไรในนี้ได้หมดเลยนะ
พี่เอก
มาแล้ว ต่อเลย
ฮัลโหล
เรียกยากไปJoin now
กด
นี่คือปุ่ม Join now เพื่อเข้าห้อง
เน็ก
Welcome to
ห้องนี้มีคนอยู่แล้วนะในห้องที่เขาเปิดใช้งาน วิธีการควบคุมใช้ไงบ้าง วิธีการใช้เมาส์ดูจากรูป
กด
เวลาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา
นี่คลิกซื้อคลิกอันนี้ไป
อธิบายหน่อย
Spacebar jump
ดังนั้น spacebar คือกระโดด อันนี้ปุ่มทุกปุ่มทิศทางได้อะไรบ้างอธิบายดูสิ เหมือนเล่นเกมอ่ะ WASD WASD นะ
WASD นี่แหละ
ลืมไปบางกล้อง
ผู้เล่นเกมใคร ถนัดเล่นเกม
อันนี้เข้ามาแล้วอันนี้ห้องคนอื่นนะเนี่ย อันนี้กดปุ่มอะไร spacebar
ตบมือหันหน้ามาได้ปะ
กด C เป็นไง C ครับตบมือ ลองอธิบายดูสิ
กดตัวไหน
spacebar โดด
spacebar โดดนะครับผม
วิธีการเคลื่อนที่ทำไงอันนี้กระโดด
กด spacebar
ในการเคลื่อนที่กด
กดอะไร
WASD ในการเล่นเกม
ในการเคลื่อนที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม
เดินหน้าเดินหลัง
เดินหน้าถอยหลัง เลี้ยวซ้ายไปซ้ายไปขวา
กด C เป็นการตบมือ
กด C ตบมือ
ใช้เมาส์คลิกหมุนได้ หันมุมกล้องได้
กดอะไรยกมือ เยอะๆอธิบายหน่อย
กดเลข
ฮะ
กดเลขหนึ่ง
เลขอะไร
กดเลขหนึ่งครับผม
เลขที่หนึ่งยกมือครับ
คนพูดไมค์พูดแต่ไมค์หน่อย
ยกมือ
เลขที่สองเป็นโบกมือ
เลขสองโบกมือ
เลข2 bye bye
เลขสามยกโป้
เวลาเจอเพื่อน
เลขสี่ทำอะไรไม่รู้มองไม่เห็น เลขห้าเต้นเลย อย่างสุด
อะไรนะ เลข5หรือเลข 5 เลข5นะลองไล่เลขมันจะไล่เลขไปมีท่าอะไรบ้าง
เลขห้าครับ นี่เลขหกครับ
เด็กแดน
เป็นท่าเต้นนะ
อย่างเซียนเลย
ตามลำดับนะครับผม
นี่ เหมือนเล่นเกม
ในเลขอะไร แล้วลองไล่เลขใหม่สิ
หนึ่ง ลองเลขหนึ่งครับเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งจะเป็นการยกแขน
ยกมือยกแขน
เลขแขน
นะครับ เลขที่สองจะเป็นการโบกมือ
เลขสอง ลง bye bye นะครับ bye bye
ทักทายทักทาย
bye bye ที่
ไม่รู้จะทักทายหรือบ๊ายบายดี
เลขสามครับ
เลขที่สาม
เป็นการยกโป้นะฮะ
การเยี่ยมโป้ครับ
เลขที่สี่ครับ
เลขที่สี่จะเป็นการทำอะไรไม่รู้มองไม่เห็น
น่าจะเป็นหัวใจไหม
เลขห้าครับ เป็นการแดนซ์มัน
ท่าเต้นนะครับเลขห้า
เป็นอะไร
เลขหก
โชว์สเต็ปแขน ไหลรวย เลขเจ็ดก็จะเป็นการเต้นกวนๆหน่อยหมุนไปหมุนมา มีถึงเลขเจ็ดครับท่าเต้นท่าทาง
ลอง วิธีการเคลื่อนย้ายไปทางทิศทางต่างๆทำไง
กด WS เดินหน้าถอยหลัง A B ซ้ายขวาครับ
WS เอาทีละตัวสิ ซ้ายเป็น
ซ้ายเป็น A ครับ
ขวาเป็น
ขวาเป็น B เดินหน้าเป็น W ถอยหลังเป็น S ครับ
ลองสำรวจสิ่งแวดล้อมของห้องนี้ดูมีอะไรบ้างเนี่ย มีคนอยู่เต็มเลยนะตัว3 คน สำรวจดูมีอะไรบ้าง นี่ทักทายเขาหน่อยสิ
เธอ
<laughs> ทักทายหน่อย
โอ้สวัสดี
<laughs>
ดูเลย ใครรู้จักเขาบ้างนะ
ทำอะไรอ่ะ สวัสดีสวัสดี
เอาไปเดินมาสำรวจกันเพิ่งไปกวนเขาห้องเขาเดี๋ยวเราสร้างห้องใหม่ ก็จะมีเป็นพวก
จะเป็นเรื่องราวต่างๆให้เราได้เดินชม
เป็นภาพอะไร อาจจะทำเป็นห้องแสดงศิลปะห้องแสดงอะไรเงี้ยนะ นี่อาจแสดงเป็นห้องแสดงศิลปะ นะ เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นห้องแสดง เนี่ย เยนิพนธ์5บทของเรางานวิจัย5บทมาโชว์ในห้องเสมือนจริงอันนี้ อ๋อมันก็ทำมีแกลเลอรี่เป็นศิลปะเนี่ยห้องศิลปะ
โดดไปโดดไป
เดี๋ยวเราก็จะทำห้องของเราอย่างนี้นะแล้วก็ให้พวกเราเข้าสมาชิกเข้าไปในห้องเรา เราจะไปเรียนในห้องเสมือนจริงอย่างนี้
อย่างสุดอย่างสุดเป็นไงเป็นไง อย่างสุดเลย
อ๋อ
เฮ้ยหลบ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 เฮ้ย
ถ้าใส่แว่น VR ทุกคนจะเห็นหน้าทุกคนเป็นสามมิติ ซื้อแว่นมา12,000เอง
อ่าโอเค
โอเคเป็นสามมิติ
การหมุนก็จะกด E จะหมุนไปทางขวา Q จะหมุนไป หมุนไปไหนไม่รู้
อืม
ไปไหนแล้ว
นี่คือจำนวนคนใช่ไหม
เป็นที่เน็ตหรือเปล่า อันนี้จะเป็น
คนที่อยู่ในห้องใช่ไหม
เป็นสมาชิกที่อยู่ในห้อง
สมาชิกที่อยู่ในห้อง
สมาชิกที่อยู่ในห้อง
ทำไมเธอไปอยู่บนก้อนเมฆล่ะมันถอยหลังกลับลงมาเลยนะ
ถอยไม่ได้ครับน่าจะ เน็ตมีปัญหาหน่อย โอเค ประมาณนี้
แชร์ได้ไหมในแชร์มุมบนขวา
นะครับ บนขวา
ตรงแชร์ได้ก็เลยเข้าห้องนะ
ใช่ใช่
แชร์
เหมือนมากนะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะเธอออกไปข้างนอก คล้ายๆออกไปนอกสิ่งแวดล้อมมันไปอยู่ในอวกาศอยู่นอกข้างนอกเธอต้องกลับเข้ามาทางข้างหลังเนี่ย
กดไม่ ลงไหน กดไม่ออก
เห็นไหมเวทีอยู่ข้างหลังเนี่ย เธอออกไปนอกเวทีไปลอยอยู่บนฟ้า กลับเข้ามาตัวยานแม่
จะเป็นตัวละครที่ เรา ลอยได้ไม่ต้องใช้ขา
คุยกันได้นะมีเปิดไมค์กับวิดีโอตรงข้างล่างทางซ้าย
อะไรอ่ะเปิดไมค์พูดดิ
แล้ว
ฮัลโหลครับ
สวัสดีดิ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเป็นคนไทย you know you know ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอเคเดินไปเดินไปเดินไป
อยู่ได้ยินบ่ โอ้อะไรวะ
เดินเดิน
เราไม่ได้สามจุดทางขวาข้างล่างมีอะไรบ้างเดี๋ยวดู
โอ้โหสไลด์มาอย่างเร็วเลย นี่ สามจุดทางขวา
นะ
จะเป็นการ setting
setting ค่าต่างๆ
ค่าต่างๆครับและขอ
พวกเสียงพวก
ช่วยเหลือต่างๆ
การเซ็ต ทีนี้เวลาจะแชร์ให้เพื่อนในกลุ่มที่เหลือเข้าคลิกที่ปุ่มแชร์ทางขวา
นี้จะเป็นการแชร์
copy link ไป
Copy Link นะครับ
อันนี้ก็คือแต่ตรงนี้จะเป็นห้องที่เราสร้างเองนะเป็นห้องที่เราสร้างเองก็แชร์ไป
ครับผม
ประมาณนั้น
เราสไลด์ได้โดยการคลิกเมาส์รัวๆ
มีอะไรแนะนำอีก ดู option จะมีนะทบทวน option จะมีอะไรบ้าง ในการเคลื่อนที่
การเคลื่อนที่ก็จะมี W เดินหน้าครับ A ไปซ้าย D ไปขวา S ถอยหลัง การหมุนรอบๆจะเป็น Q หมุนไปทางซ้าย E หมุนไปทางขวา หรือใช้เมาส์ก็ได้ครับ
เมาส์ก็จะช้าหน่อย
แต่เมาส์ก็จะไปได้ระยะหนึ่ง กดรัวๆได้เลย เราสไลด์มาอย่างเร็วนี่เป็นไงล่ะ ยกโป้ไปทีนึง
ยกโป้กดที่ F อะไร
ยกโป้
ยกโป้กดเลข3ครับ
เลขสามเราลองทบทวนอีกทีทิ้งท้ายทบทวนทิ้งท้ายเนี่ยมีอะไรบ้างเลขอะไร
เลข 1ก็จะเป็นการ
ยกมือ
เอาไปมาแค่ขับที่ไหน
ยกมือ
เลขหนึ่งเป็นการยกมือนะครับเลขหนึ่ง
ว้าว
เลขหนึ่ง
เลขสองเป็นการโบกมือครับทักทายบ๊ายบาย
ทักทาย
ครับผมเลขสามเป็นการ ยกนิ้วให้ยกโป้นะครับผม
ยกโป้ให้เลยอย่างนี้
ยกโป้ให้เลย
เลข4ทำอย่างนี้
อ๋อครับผม เลขห้า เลขห้าเป็นการ dance ครับผมท่าเต้นนะครับเป็นการเต้น
เป็นการ dance
เลขหก
นี่เบรกแดนอยู่เนี่ย
โชว์การไหลลื่นของแขน
เบรกแดนอยู่เนี่ยนี่
เนี่ย
ท่าเด้าครับ
โชว์ความผิวของเอวนะครับผม
หมดแล้วครับ
โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับผม
กระโดดก็จะเป็น spacebar อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกในกลุ่ม เรากดเข้าไปเช็คได้แล้ว แชร์นะครับแชร์ที่นี่นะครับ
แชร์ลิงก์ให้เพื่อนได้นะครับ
เราเข้าไปคัดลอกลิงก์ตัวนี้แล้วก็ส่งให้เพื่อน โอเคนะครับ
เข้ามา ในห้องเดียวกันได้ครับผมถ้า
โอเคหมดยัง
หมดแล้วครับ
ทีนี้เวลาออกจากกลุ่ม มุม ตรงนั้น
บอก
รีบออกจากกลุ่ม
อันนี้คือปุ่มที่ออกเราต้องออกจากกลุ่ม กดตรงนี้นะครับผม
ตรงนี้ไปก็ตรงนี้ก็เอาไป
ปุ่ม read นะครับ
พอมาหน้าเมนูหลักเราก็สามารถไปเข้าห้องโน้นห้องนี้ได้หลายห้อง
ตอนนี้บอกเราสามารถ
ตรงนี้นั่นคือสร้างห้องใหม่ของเรา
นี่คือปุ่ม new นะครับ new เพิ่มหรือว่าสร้างห้องของเราส่วนตัวห้องใหม่นะครับ
ชอบแบบไหน เลือกเลย
ชอบแบบไหนเลือกห้องสร้างได้เลยนะครับผม
เรียนรับตรงนี้นะ
โอเคครับผม
โอเค
โอเคครับจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ